โอ้ยมันบ่ยากเลยของเนี่ย
เอาละวันนี้ เอาละบอก วันอาทิตย์เราจะไปเป็นเทพเทพจุนจานนั่น สำหรับคนที่ ถามเขามาเกี่ยวกับอาการ ที่เพิ่นภาวนาจับลมหายใจพร้อมกับจับภาพพระ มีอาการเสียวๆขึ้นระหว่างสันจมูกตัวเองแล้วก็ ขึ้นระหว่างหน้าผากเป็นอาการนิ่มๆนวลๆนั่นน่ะ อันนั้นแหละเป็น บอกว่าเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในฌานนั่นเองฌานใดก็สร้างมันซื่อมันนั่น <coughs> ต่อมาให้เฮ็ดแบบใดเพิ่นว่า บ่ต้องเฮ็ดแบบใด ให้ จับภาพพระได้คือเก่าแล้วก็ลมหายใจก็ได้คือเก่า ส่วนอาการที่มันเกิดเสียวๆในระหว่างสันจมูกตัวเองครับ อยู่ในระหว่างกลางหน้าผาก ถ้าเฮาทรงอารมณ์นี้ไว้เอิ้นว่า รักษาความรู้สึกที่มันเป็นนี่ไว้ เฮ็ดไป รักษาไว้นานๆบ่ต้องไปปรุงแต่งอิหยังมันอีก ภาพพระต่อไปภาพพระ ก็สิมาอยู่ในระหว่างหน้าผากชัดขึ้น ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อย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 ส่วนอาการนิ่มๆนวลๆอยู่ระหว่างกลางหน้าผากก็สิซ่านขึ้นไปบนกลางหัว เออมันสิคอยซ่านคลานขึ้นไปบนกลางกลางหัวเจ้าของเอง แต่ส่วนสำคัญที่สุดก็คือต้องทรงอารมณ์หรือรักษาความรู้สึก ความรู้สึกทางกายที่มันเป็นนิ่มๆนวลๆอยู่นั่นน่ะก็ให้รักษาไว้จังซั่นเดี๋ยวมันสิขึ้นไปเอง ส่วนภาพพระที่มีมาแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิชัดขึ้นมาเอาเอง ให้เฮ็ดอยู่แค่นี้ ให้เฮ็ดอยู่แค่นี้จนกว่าว่าสิมี ปรากฏการณ์อันใหม่เกิดขึ้นโดยภายในจังถามอีกถ้าสิบอกไปล่วงหน้ามันสิไปยึดเอามาเป็นอุปทานมันสิปรุงแต่งไปทางหน้า ให้แค่ว่าเนี่ยปกติปัจจุบัน หายใจเข้า ใส่คำบริกรรมหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าในในตาจำก็จับภาพพระได้คือเก่าอาการตัวนี้ก็ให้ รักษาความรู้สึกที่มันนิ่มๆนวลๆอยู่ในระหว่าง หน้าผากนี่แหละ ที่นี่ถ้ามันเคลื่อนขึ้นไปแค่แค่ให้รู้ว่ามันเคลื่อนขึ้นไปเป็นอาการเคลื่อนขึ้นไปมีความ เย็นสบาย เออซาบซ่านขึ้นไปในระหว่างกลางหัว ให้เฮ็ดอยู่ซ้ำนั้นถ้ามันขึ้นไปแล้วก็ทรงอารมณ์อยู่ซ้ำนั้นทำความรู้สึกโตรู้อยู่ว่ามันเป็นอาการนิ่มๆอยู่หั่นแหละอยู่ในหัวนั่นแหละ <coughs> ถ้าเฮารักษาอันนี้อาอาการหรือความรู้สึกทางกายแบบนี้ได้ส่วนคำคำบริกรรมหรือลมหายใจ ก็รักษาไว้คือเก่า ต่อมา คำบริกรรมหายไปต่อมาลมหายใจขาดออก หายไป ก็ให้รู้ว่ามันหายไปบ่ต้องไปตกใจว่ากูลืมคำบริกรรมกูลืมจับลมบ่ต้อง ปล่อยมันเคลื่อนไปเองของมันซะก่อน ต่อมา ความรู้สึกนิ่มๆนวลๆที่เกิดขึ้นในระหว่างกลางหัว นะนิ่มๆเยือบเยือบ กลางหัวนั่นสิค่อยๆเคลื่อนลงสู่สมองเองคือกลางหัวบัดนี้กลางหัวใต้หัวกะโหลกลงมาอีก ให้เฮ็ดอยู่แค่นี้ซะก่อนได้แค่นี้ซะก่อน อื่นๆมันสิเกิดขึ้นเองคืออย่าบังคับให้เกิดถ้าการบังคับให้เกิดคือการ อุปทานวาดภาพจินตนาการว่าต้องเป็นจังซั่นต้องเป็นจังซี่ต้องเห็นนั่นต้องเห็นนี่บ่ต้อง อันนี้เอาไปเฮ็ดแค่นี้สำหรับบุคคลผู้นี้ คนที่ถามเข้ามาเรื่องนี้เฮ็ดไป จนกว่าว่ามันสิเกิด อิหยังอื่นๆอีกที่เจ้าของบ่สามารถเข้าใจได้จังจังถามอีกทีนึง อันนี้คือตอบคำถามอีกผู้นึง ส่วน ผู้ว่า อยากเป็นศิษย์ เออ ก็เป็นศิษย์พระพุทธเจ้าพุ่นละอยู่นี่บ่รับลูกศิษย์ ต้องไปเป็นเอาเองเฮ็ดเอาเอง เออ ก็คือมรรคมีองค์แปดทำความเข้าใจทำความคิดเห็นให้มันตรงกับเพิ่นซะก่อน ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเจ้าของตรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวแล้วการปฏิบัติก็เป็นของง่าย เฮาสิบ่มีความสงสัยสงสัยในสิ่งที่เฮาเคยของข้ามาก่อนเคยได้ยินได้ฟังรับรู้ เกี่ยวกับ ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือสิ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดมา จังซี่ละความคิดเห็นตัวนี้ออกแล้วเอาสิ่งใหม่เข้าไปคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปวาจากัมมันโตอาชีโววายาโมสติสมาธิเข้าไปแทน อ่าแล้วก็ตรวจสอบการกระทำคำพูดของตัวเองมันตรงกับเพิ่นว่าหรือยัง ฉะนั้นคำว่าศรัทธานี่ขอให้ศรัทธาแนวทางการปฏิบัติอันเป็นทางพ้นทุกข์ให้กับตัวเองอย่าศรัทธาบุคคล อย่าศรัทธาโดยบุคคลพวกศรัทธาโดยบุคคลส่วนมาก มันสิ เฮ็ดให้เจ้าของหวั่นไหวเวลาพระครูบาอาจารย์องค์อื่นแสดงธรรมมา เมื่อมันบ่ตรงกับที่อาจารย์เจ้าของว่าไว้มันสิเกิดปฏิฆะแค้นใจ เกิดความบ่พอใจนั่นแหละว่าคำนี้บ่ตรงจังสั่นจังซี่ นั่นถ้าจะศรัทธาขอให้ศรัทธาแนวคำสอนของพระพุทธเจ้าอันเป็นทางพ้นทุกข์ของตนเอง อย่าศรัทธาโดยบุคคลอย่าศรัทธางมงายอย่าเชื่ออย่างเร็ว แม้กระทั่งว่าคำพูดของพระพุทธเจ้านั้น อย่าเชื่อเร็ว ให้เขาไปพิสูจน์ซะก่อน เมื่อท่านรู้ท่านเห็นด้วยตนของแล้วด้วยความรู้สึกของเจ้าของได้แล้ว นั่นแหละ สิถือเอาหรือบ่ถือเอาก็เป็นเรื่องของท่านต่างหาก เพิ่นแนะนำไว้เบิดแล้ว <coughs> สำหรับบุคคลที่ต้องการที่สิฮู้ความจริง ในทุกข์ของเจ้าของเองนี่ทุกข์ในสมุทัยสาเหตุทุกข์ของเจ้าของเองในหนทางดับทุกข์ของเจ้าเองและทุกข์ดับไปของเจ้าของเองต่างหาก ส่วนอื่นๆที่มีหลายๆอย่างผ่านเข้ามาในการถือฤกษ์งามยามดีดวงดวงดวงดาว เสื้อถือไล่มงไล่มือไล่ ตีนก็ตาม เสื้อหมอดูก็ตามเสื้อเรื่องโชคเรื่อง วันเกิดวันหยังก็แล้วแต่เถอะอันนี้บ่มีสำหรับสถานที่แห่งนี้ บ่มีสำหรับในคำสอนอันนี้ส่วนผู้อื่นสิถือไปก็ถือไปก็เรื่องของไผของมันนั่นนะ เออเฮาบ่ไปขัดแย้งขัดง้างกับไผ มันความศรัทธานี่บังคับกันบ่ได้ บังคับกันบ่ได้แล้วแต่ไผแต่มัน แต่ว่าอยู่นี่ศรัทธาแนวคำสอนของพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด พิจารณาอยู่เนืองๆทุกสมุทัยนิโรธพิจารณาอยู่เรื่อยๆพิจารณาอยู่จังสี่จนกว่าจะเห็นถึงเข้าถึงความจริงของตน ความจริงที่แต่ของยังยึดอยู่ยึดกับทุกข์ก็อันเดียวกันพอใจกับทุกข์ก็อันเดียวกันบ่พอใจกับทุกข์ก็อันเดียวกัน เฮาสิพยายาม นอกนั้นกรรมฐานสี่สิบเป็นแค่เครื่องสงบจิตเป็นเครื่องอยู่วิปัสสนาเป็นเครื่องทำให้รู้ความจริงโดยทุกสมุทัยนิโรธมรรค ส่วนกรรมฐานอันนั้นเป็นเครื่องปลีกแยกย่อย อย่าง นิมิตต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นก็แค่ว่าเป็นของแถมซะ บ่ได้เป็นจริงเป็นจังอีหยังมันก็แค่นั้นแหละพวกเรานั้นอย่าเก็บเข้ามาเป็นอารมณ์ สังเกตความ ถ้าสิสิ่งที่น่าสังเกตที่สุดคืออารมณ์ของเจ้าของเอง สังเกตอารมณ์ในความพอใจกับบ่พอใจสองอย่างนี่แหละ ก่อนที่สิบ่พอใจมันก็เกิดจากความพอใจซะก่อนพิจารณาให้มันรู้เท่าทันความคิดของเจ้าของ เมื่อรู้เท่าทันความคิดแล้วภาพนึกคิดจินตนาการบ่เกิดเมื่อภาพนึกคิดจินตนาการบ่เกิดแล้วอารมณ์ก็บ่เกิดในความพอใจก็บ่เกิดบ่พอใจก็บ่เกิดนะภพก็ดับไป สังเกตจิตในจิตก็แบบนี้ สติกำกับจิตก็แบบนี้ นั่นแหละจึงว่าจิตคิดจิตเกิดจิตไม่คิดจิตไม่เกิดอันนี้เป็นคำเว้าหลวงปู่ดุลซึ่งเฮาเอามาพิสูจน์ในตัวเฮาเองแล้ว ส่วนการที่เห็นผลหรือเห็นผลเป็นเรื่องของไผของมันบ่อาจสามารถยืนยันตัดสินให้บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งได้ เฮาก็ตัดสินเฮาเองเฮาปล่อยก็ปล่อยของเฮาเองเฮายึดก็ยึดของเฮาเอง บ่มีผู้ใดมารู้วาระจิตของผู้ใดได้ นอกจากผู้เพิ่นเลิศไปแล้วอันนี้บ่เว้าถึงอันเป็นของแถมปลีกย่อยซื่อๆดอกนั้น จังว่าอยากฮู้ว่าเจ้าของมีบุญมากมีบุญน้อยให้เบิ่งความสงบของเจ้าของนั่นแหละ คนมีบุญมากคือคนที่มีความสงบมาก เออเป็นคนที่บ่มักเรื่องมักเล่ามักวุ่นวาย นั่นแหละบุญคือความสงบเย็น เออ ตัวนั้นต่างหากถ้าสิเป็นประโยชน์ขึ้นแนะแนะแนวทางให้ผู้อื่นโดยวิชา แนะความรู้ให้เขาว่าเฮ็ดเฮ็ดมาจังซี่เป็นมาจังซี่เออแต่ว่าบ่ได้เอาความรู้ของเจ้าของไปยืนยันตัดสินกับไผนี่คือทำให้เป็นประโยชน์โดยภาควิชาการ <coughs> ส่วนเขาสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็เรื่องของไผของเราอันนั้นคนละเรื่องกันสิปล่อยวางหรือปล่อยวางก็ตามแม้ความรู้จริงและความรู้จำผู้เพิ่นถึงแล้ว เพิ่นว่างเบิด บ่มีหยังจักอย่างซะด้วยซ้ำไป คือขณะใดที่สิ่งที่เข้ามากระทบทางตาผัสสะสิเกิดหรือว่าเกิดขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิดับความคิดได้ทันหรือบ่ทันเท่านั้นเองถ้าดับความคิดบ่ทันผัสสะเกิดแน่นอนในความพอใจนั่นแหละ คำว่าพอใจสิเข้าใจอย่างหน้าเดียวก็บ่ได้ เพราะว่ามันอยากได้ดังใจมันเลยบ่พอใจถ้าเฮ็ด ทิฏฐุปาทานที่ของยึดมั่นถือมั่นไว้ก็เกิดเป็นทุกข์ นั่นแหละ วิปัสสนาไอ้ กรรมฐานฐานที่ตั้งแห่งการกระทำคือการงานที่เฮาเฮ็ดคือเฮ็ดหยังแยกแยะบ่ทันได้ทันเกิดอารมณ์ขึ้นวิญญาณเกิดภพเกิดมีอยู่เท่านั้นแหละ เอาสั้นๆแค่นี้นะเอาพอ